วาตะปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัตนตุปัฏฐวา,วาอเสสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวะสโตเมตสกิจเนนจนะสัทธาสัมพุทธะปันเะเรชินะปันชะ ระมัส n a ห h i วิหารันตังมหิตะเลสถาปาเลนโตมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเวามันโตสุโคโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว